ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังอยู่ในช่องของอัมพร ภายอุ่มนะครับ ช่องของอัมพรนะครับวันนี้นำเสนอหรือว่าพาท่านไปดู นะครับลำดับขั้นตอนพิธีนะครับลำดับขั้นตอนพิธี บุญผะเหวด เทศมหาชาตินะครับบุญผะเหวดเทศมหาชาติ บุญผะเหวดเทศมหาชาตินะครับหลังจากที่ได้วันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ในช่วง นี้นะครับอยู่ในช่วงนี้คือ เดือนสี่นะครับ ซึ่งเป็นบุญประจำปี นะครับ บุญเดือนสี่นั่นก็คือ บุญผะเหวดเทศมหาชาติตามฮีตครอง ประเพณีที่บอกว่าเดือนหนึ่งนั้นบุญเข้ากรรม เดือนสองบุญคุณลานเดือนสามบุญข้าวจีเดือนสี่บุญผะเหวด เดือนห้าบุญสงกรานต์เดือนหกบุญบั้งไฟเดือนเจ็ดบุญสัมหะ นะครับเดือนแปด บุญเข้าพรรษาเดือนเก้าข้าวประดับดิน เดือนสิบ บุญข้าวสากสิบเอ็ดออกพรรษา สิบสองบุญลอยกระทงอันนี้คือบุญประจำปี ฮีตครองโบราณโบราณนะครับฮีตสิบสอง ครองสิบสี่ที่เราท่านทั้งหลาย นะครับที่เป็นชาวพุทธโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ รู้จักกันดีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ตอนที่กระผมถ่ายทำวิดีโอ นำท่านเข้าไปดูพิธีการ นะครับพิธีการบุญผะเหวดเทศมหาชาตินะครับ บุญผะเหวดเทศมหาชาติหลังจากที่ได้วันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย นะครับถ้าเป็น ขบวนช้างขบวนใหญ่อลังการนะครับติดต่อไปยังควานช้างที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับติดต่อไปยังควานช้างที่จังหวัดสุรินทร์หลังจากนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ครับในเขตบริการของวัดนั้นๆวัดนั้นๆถ้ามี การทำบุญผะเหวดเทศมหาชาติ จะต้องไปรวมตัวนะครับไปรวมตัวร่วมด้วยช่วยกันจัดเตรียม ข้าวของต่างๆนะครับที่จะต้อง ทำนะครับที่จะต้องใช้ในงานบุญผะเหวดนั่นเอง นะครับ เริ่มนะครับตั้งแต่นะครับผู้หญิงก็ต้องไปเตรียมหมากพลู นะครับหมากก็พันคำ พลูก็พันมวน นะครับ บุหรี่ พันมวน นะครับ ธูปเทียน ธูปก็พันดอก เทียนพันดอก นะครับแล้วก็ตามไปด้วย คาถาพันอีกต่างหาก นะครับคาถาพันอีกต่างหากคาถาก็ไล่ไปตั้งแต่กันแรกว่ามีกี่พระพันพระคาถากี่ร้อยพระคาถาก็นับตามนั้น นะครับ อันนี้ต้องเตรียม สุภาพบุรุษก็ไปครับเตรียมไม้ไผ่ยกธง แปดทิศ เตรียมทำตะกร้านะครับไว้สำหรับ ในช่วงตีสี่ของวันที่เชิญพระเวท นะครับตีสี่วันนั้นนะ เตรียมไม้ไผ่เตรียมนะครับตะกร้าที่สานเป็นตะกร้าคล้ายๆกับรังไก่แต่ว่าทำเล็กๆนะครับไว้แห่ข้าวพันก้อน ผู้เฒ่าผู้แก่เตรียมสถานที่นอกจากนั้นหาสถานที่ครับ หาสถานที่ที่มีสระน้ำจำลองเป็นณสถานที่ตรงนั้นเป็นเขาคีรีวงกต ที่พระเวทกับมัทที โดน เจ้าบรมศรีสนชัยนะครับขับไล่ออกไป อยู่ณตรงนั้นจำลองเป็นสถานที่เขาคีรีวงกตจะต้องมีสระน้ำนะครับจะต้องไปเตรียมสถานที่ตรงนั้นผู้เฒ่าสำหรับอันนี้เป็นสุภาพบุรุษจะต้องไปเตรียมสถานที่ ไว้นะครับเตรียมสถานที่ไว้ หลังจากวันที่เริ่มมาถึง มาถึงวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะเชิญพระเวทแล้วเข้าเมืองแล้ววันนี้นะครับลำดับแรก เตรียมไว้ก่อนครับยกธงเชิญพระอุปคุต เข้ามา ประดิษฐานยังหอพระอุปคุต นะครับ พิธีวันนั้นนะครับเชิญพระอุปคุตก็มีบาตร เครื่องบวชชุดเครื่องบวชเตรียมครบครับชุดเครื่องบวชเตรียมครบ ขันห้าขันแปดขันห้าขันแปดเพื่อ นะครับเพื่อ อาราธนาศีลห้า นะครับให้พระคุณเจ้านิมนต์พระคุณเจ้าครับ ไปด้วยครับเชิญพระอุปคุต ก็ไหว้พระรับศีลครับเมื่อได้เวลาที่ไปเชิญพระอุปคุต มีเครื่องชุดบวชหนึ่งชุด มีพระพุทธรูปหนึ่ง รูปนะครับที่จะต้องไปเตรียม อัญเชิญเมื่อได้เวลาครับไหว้พระผู้นำทางศาสนพิธี นะครับหรือว่าเจ้าพิธี ก็นำพาไหว้พระรับศีลทั่วไปครับ รับเฉพาะศีลครับรับศีลเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย เจ้าพิธีพ่อพราหมณ์ เจ้าพิธีพ่อพราหมณ์ก็ อาราธนาพระอุปคุต คำอาราธนาพระอุปคุตก็มีดังนี้ครับ มีดังนี้ นะครับ ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกันครับอาบัดนี้พร้อม เจ้าพิธีก็พา อาราธนาพระอุปคุต โอกาสะโอกาสะ พุงข้าทั้งหลาย ภายในมีพระสงฆ์เป็นเข้าภายนอก มีผู้เฒ่า เป็นป่าทาน พากันจัดเครื่อง โน พากันจัดเครื่องสักการะกับไหว้ พระอุปคุต ไทยมหาเถระ มี ฤทธิ์เนรมิต ปราสาทเนรมิตปราสาท องค์อาจเนรมิตปราสาทแก้วกุฏิ กลางนาที แม่น้ำใหญ่ มักไข่ ด้วยพรหม จาริตอยู่สุขีบ่ สาว บัดนี้พงข้าทั้งหลายทั้งหญิงชายในน้อยมักใครอยากฟังเทศ สื่อว่าพระเวทนอสันดร ชา ดุก บ่ให้บุกบ่ให้ขาดภายใน มือหนึ่งละน้อ มือเดียว อยู่อามพงข้าทั้งหลาย มาขออาราธนา มหาเถระผู้ทรง คุณคำฤทธิ์มาจากแม่น้ ม ไปปราบหมู่ผีมารบ่ให้มาพานในมือฟังเทศว่าพังธรรมบ่ให้ก่อเหตุ เมื่อทำบุญเพื่อให้เป็นมงคลแก่ผู้ข้าทั้งหลาย ทุกทวนนา อยู่สำลานเออ สาวนาการ ให้ตลอด ก็ข้า เธอ ครับ อันนี้เป็น นะครับคำอาราธนานะครับ พระอุปคุตโตเจ้านะครับที่ไป จำลองนะครับอยู่ยังสระน้ำ แห่งนั้นนะครับที่มานะครับปราบ โมม่านศัตรู นะครับที่บ่ให้มานะครับใน มือที่เฮา นะครับพากัน ฟังเทศมหาชาตินะครับ เมื่อฟังนะครับเมื่ออาราธนานะครับ พระอุปคุตโตเจ้านะครับพระอุปคุตโตเจ้าเข้าไปยังนะครับหอพระอุปคุตที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ ช่วงเช้า เตรียมภัตตาหารถวาย องค์พระพระอุปคุตด้วยนะครับอาหารเช้าอาหารเพล นะครับพร้อมนะครับ ก็คือเราท่านทั้งหลายพุทธศาสนิกชนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า คำว่าอาหารเพลนั้นมีอะไรบ้างครบนะครับครบเครื่อง นะครับอันนี้ในเรื่องของหลังจากที่เชิญพระอุปคุต นะครับไปประดิษฐานเพื่อปราบมารดังคำอาราธนาที่ได้จบไปเมื่อตะกี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ ก่อนที่จะไป นะครับเมื่อกี้นี่ขออภัยข้ามไปนะครับ ข้ามไปในช่วงที่ ก่อนที่จะไปอาราธนาพระอุปคุตโตเจ้านั้นต้องมี นะครับ พิธีก่อเจดีย์ทรายนะครับพิธีก่อเจดีย์ทรายเพื่อที่จะนะครับ ที่มาของพระเจดีย์ทรายห้ากองนั้นก็คือ นะครับเป็นที่มาที่บอกว่า ขออภัย ที่บอกว่านะครับ มีพญากาเผือกขาว ที่ไปไข่อยู่นำริมแม่น้ำนะครับคืนนั้นฝนตก นะครับวันนั้นฝนตก ก็เกิดลมพัดเอาไข่ทั้งห้าฟอง นะครับไป นะครับยังแม่น้ำนะครับไข่หนึ่งนั้น นะครับก็พญานาค แล้วก็ไข่แล้วก็โค นะครับ มีสัตว์ทั้งห้านะครับที่นำไปเลี้ยง ไปเพาะนะครับ เมื่อแตกออกมานะครับเมื่อแตกออกมาเป็นชายทั้ง ห้าฟองด้วยกัน นะครับจากนั้นก็ เมื่อโต นะครับสัตว์ทั้งห้าชนิดดังกล่าวนะครับ สัตว์ทั้งห้าชนิดก็บอกว่าข้าพเจ้านั้นไม่ใช่พ่อของ พระเจ้าห้าพระองค์นะ ข้าเป็นผู้นำเจ้านั้น มาเลี้ยงนะครับ ทีนี้พระเจ้าทั้งห้าพระองค์ก็ตามหา ผู้ที่เป็นพ่อ นะครับ เมื่อไปเจอไปเจอกันทั้งห้าก็ทับ ทักทายถาม กันนะครับว่า เจ้ามาจากไหนจากไหนจากไหนนะครับสรุปแล้วนะครับ ก็คือไม่รู้ทั้งห้าพระองค์นะไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ นะครับก็เลยนั่ง ต่างคนก็นั่งปริกรรมคาถานะครับปรารถนาว่าอยากจะเห็นผู้ที่เป็นพ่อถ้า พ่อแม่ของข้าพเจ้ามีจริงนั้นโปรดปรากฏด้วย หลังจากนั้นพญากาเผือกขาวก็ปรากฏให้พระเจ้าทั้งห้าพระองค์ นั้นนั้นนะครับได้เห็น นะครับทีนี้ เมื่อได้เห็นแล้วนะครับพระเจ้าพญากาเผือกขาวก็บอกว่าถ้าคิดถึงพ่อแม่เมื่อไหร่ ให้ เวลาทำพิธี เจริญพุทธมนต์ นะครับต้องทำสัญลักษณ์ของไม้ตีนกา เราท่านทั้งหลายก็จะเห็นเวลามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ไม้พาด ที่ปากบาตรนะครับแล้วก็มีเทียนนั่นคือสัญลักษณ์ของ รอยตีนกาพญาเผือกขาวนั่นเองนะครับอันนี้เป็นที่มานะครับของการที่ก่อเจดีย์ทรายก่อนที่จะไปยกธงเมื่อกี้นี่ข้ามมา แห่พระอุปคุตโตเจ้านะครับเข้ามาเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยประดิษฐานยังสถานที่หอพระอุปคุต นะครับทีนี้ก็ยกธงแปดทิศ ทีนี้ก็ยกธงแปดทิศกล่าวบูชานะครับบูชาธงทั่วไปครับแต่ว่าเป็นธงแปดทิศ นะครับยกเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ พอตกเย็นนะครับพระคุณเจ้าก็เทศ นะครับเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนจบก็เจริญพุทธมนต์ เจริญพุทธมนต์ตื่นเช้าตีสี่ทีนี้ ตีสี่ก็เจ้าพิธีก็ มานำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ วัดแห่งนั้น นะครับแห่ข้าวพันก้อนตั้งแต่ตีสี่นะครับตั้งแต่ตีสี่ คำห้าคำนะครับแห่ข้าวพันก้อนนะครับก็หลังจากที่ ตั้งนะโมสามจบเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยเจ้าพิธีก็ คำ แห่ข้าวพันก้อน อพอออกไม่ออกก็เดินแห่รอบสามรอบครับ ข้าวพันก้อนก็คือข้าวเหนียวที่ปั้นนะครับนึ่งสุกก็ปั้นเป็น พันพันก้อนนะครับพันก้อน แบ่งนะครับใส่ถ้วยใส่จานนะครับผู้ที่มาร่วมแห่ ขบวนแห่ข้าวพระพันก้อนนั้นก็ใส่ถ้วยใส่จานก็เดินสามรอบ พ่อพราหมณ์เจ้าพิธีนะครับก็ นำพานะครับ คำแห่ข้าวพันก้อนก็นะโม นะไม พระไตรปิฎกยกออกมาเทศนาธรรม มายังลำมหาชาติขันมักเบนเฮางามสะพลากเข้าพันก้อนถ้วยอาจบูชา ชาดือโฮ โฮดือชา มาบูชาสามดวงยอดแก้ว ข้าไว้แล้วถ้วยอาจบูชา ชาดือโฮ โฮดือชา เจ้าพิธีพ่อพราหมณ์ก็ว่าไปเรื่อยครับบทนี้แหละครับ จนครบพอออกไม่ออกจนครบสามรอบครับ นะโมนะไม พระไตรปิฎกยกออกมาเทศนาธรรม มายังลำมหาชาติขันมักเบนเฮางามสะพราดเข้าพันก่อนถ้วยอาจบูชาชาดือโฮ โฮดือชามาบูชาสามดวงยอดแก้วข้าไหวแล้วถ้วยอาจบูชา ชาดือโฮ โฮดือชา ก็สาธุ สาธุ สาธุ ว่าบทเมื่อกี้ทุกครั้งก็ต้องมีสาธุ สาธุนะครับสาธุสามรอบนะครับอันนี้เป็นคำ แห่ข้าวพันก้อน งาน บุญผะเหวด เทศมหาชาตินะครับบุญผะเหวดเทศมหาชาติ นะครับ พอสายมาทีนี้พอสายมานะ ได้เวลาดังกล่าวก็ไปแล้วครับเตรียมตัว เตรียมตัวไป อัญเชิญพระเวท กำหนดเวลาก็ประมาณ สิบสี่นาฬิกา สิบสี่นาฬิกานะครับก็ไปอัญเชิญพระเวทเข้าสู่เมือง นะครับ ในช่วง เมื่อเชิญพระเวทเข้าสู่เมืองเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พิธีอัญเชิญพระเวทเข้าสู่เมืองท่านก็ได้ดูคลิปของกระผมอันนั้นสดๆครับ สดๆซึ่งก็มีกระผม หัวหน้าทีมนะครับหัวหน้าทีมผู้อัญเชิญก็มีท่าน พระครูธรรมธร สมพลปัญญาพระโร นะครับเจ้าอาวาสวัด ป่าประชาสามัคคีนะครับ เป็นหัวหน้าทีมนะ พระคุณท่านท่านรับบทนะครับเป็น พระเวสสันดร นะครับพระเวสสันดร ส่วนคุณพ่อเรียมสิงห์วิชารับบทเป็น ชาวบ้านกับพญาเมือง นะครับ กับผม นะครับก็ รับบทเป็น พระนางมัทธีแล้วก็ผุสดี นะครับอันนั้นสดๆท่านก็ได้ชมไปแล้วนะครับตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์อันนั้นไปเชิญที่ วัด ซัมตะโตง นะครับ วันที่สิบ มีนาที่ผ่านมาก็ไปเชิญที่วัด ป่าสวนป่าบักดองนะอันนั้น ได้ชมไปแล้วสดๆนะครับสดๆในช่วงที่ วันที่สิบที่ผ่านมา อันนี้นำมาเรียน นำมาบอกมากล่าวท่านนะครับขั้นตอนพิธีต่างๆขั้นตอนพิธีต่างๆนะครับบางสถานที่ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนในเรื่องของ ลำดับพิธี นะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามนะครับมีอะไรบ้างในหนึ่ง สอง สามขั้นตอนพิธีอัญเชิญพระเวทนะครับเข้าสู่เมือง นะครับ พอได้เวลาครับได้เวลาอัญเชิญพระเวทนะครับเข้าสู่เมือง นะครับตัวละคร นะครับตัวละคร ก็ส่วนใหญ่ นะครับจะมีหกท่านด้วยกันที่จะต้องเตรียมรับหน้าที่เป็นพระเอกของเรื่อง พระเอกของเรื่องนั้นก็คือพระเวสสันดร นะครับ คุยกันว่าให้ใครรับหน้าที่ตรงนี้เป็นพระเวทนะครับพระเวท พระเวทนะครับนางเอกของเรื่องนั้นก็คือมัททีอันนี้ก็ต้องเตรียมบุคคลที่ตัวละคร ต่อมาครับก็เป็นพระยาบรมศรีสนชัยนะครับแล้วก็พระนางผุสดี กัณหาชาลี นะครับกัณหาแล้วก็ชาลี เตรียมไปด้วยอมิตตาและก็ชูชก นะครับมีตัวละครอีก นะครับ ทั้งหมดด้วยกันนั้นแปดท่าน นะครับบางวัดก็จะมีนะครับท่านท้าวสักกะเทวราชเจ้าด้วยนะครับ มีทั้งท่านมีทั้งพญาอินทร์ นะครับพญาพรหมต่างๆนะครับเทวดาก็แต่งชุด ประมาณสิบคนด้วยกันอันนี้ถ้ามีตัวละครนะครับมีตัวละครที่มีผู้คนที่ไปร่วมงานเยอะนะครับมีความประสงค์ที่จะแต่งชุด เป็นตัวละคร นะครับใน เรื่องในช่วงที่เชิญพระเวทเข้า สู่เมือง นะครับเชิญพระเวทเข้าสู่เมือง นะอันนี้คือลำดับพิธี เมื่อเชิญพระเวทเข้าสู่เมืองเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องทำพิธีบายสีสู่ขวัญ นะครับทำพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับ คณะตัวละครแล้วก็พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ไปร่วมงาน ก็ เชิญนะครับเชิญขวัญทำพิธีเรียกขวัญ จำลองว่าพระเวทนั้นไปอยู่ป่ากับพระนางมัททีนะครับแล้วก็กัณหาชาลี นะครับก็สรุปก็คือมีพิธีบายสีสู่ขวัญ ในค่ำคืนหลังจากที่เชิญพระเวทเข้าสู่เมืองเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ในวันที่เชิญ นะครับรุ่งเช้ามาครับรุ่งเช้ามา วันที่เทศทีนี้วันที่เทศเอาไว้ ใน คลิปหน้านะครับวันที่เทศนะครับเดี๋ยวผมจะมาอาราธนาเทศสังกาส นะครับช่วงเช้าเทศสังกาส นะครับ อาราธนาเทศสังกาสแล้วก็อาราธนาเทศพระเวสสันดร นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปนี้นะ ก็หลังจากที่เชิญพระเวสเข้าสู่เมืองเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยก็ ทำพิธีบายสีสู่ขวัญ ให้กับพระเวส นะครับพระนางมัทที หรือว่าทั้งผู้ที่ไปร่วมงาน เชิญพระเวสเข้าสู่เมืองก็จะได้เรียกขวัญนะครับก็ว่าไปตามบทกลอน ตามที่ ได้ร่ำได้เรียนมานะครับเรียกขวัญเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยก็ผูกข้อต่อแขนทั่วไปแล้วครับ พรมน้ำมนต์ผูกข้อต่อแขนทั่วไป ก็เป็นอันเสร็จพิธีในวันที่เชิญนะครับในเช้าของวันต่อมา ก็จะเทศสังกาสเทศสังกาสจบ พระคุณเจ้าที่เป็นองค์เทศสังกาสก็ ฉันภัตตาหารได้เวลาเหมาะสมทีนี้ ก็เทศ พระเวสแต่ก่อนนั้นจะแบ่ง นะแต่ก่อนนั้นจะแบ่งเป็น พูดพูดนะครับพูดพูดหรือว่าแบ่งเป็นวัดวัดนะครับเป็นการจับฉลากนะครับแต่ก่อน แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับจับฉลากแบบนั้นวัดไหนได้กันไหนก็เทศกันนั้น แต่ทุกวันนี้มีเทศสามธรรมาสสี่ธรรมาสห้าธรรมาสแล้วแต่ พระคุณเจ้าที่ เป็นพระนักเทศ นะครับที่เทศในเรื่องพระเวสสันดร นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะยุติไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าเดี๋ยวผมจะมาอาราธนา เทศสังกาสให้พระคุณเจ้านั้นได้เทศสังกาสแล้วก็อาราธนา เทศพระเวส นะครับ สันดรต่อไปนะครับคลิปนี้คงจะยุติหรือว่าลำดับพิธีไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันในช่วงเทศ สังกาส นะครับคลิปนี้ลาท่านไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านทุกคนวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ